การประเมินสุขภาพจิตเบื้องต้นและการเข้ารับการปรึกษาในช่วงโควิด สิบเก้า
เฮ้ย
ว่าไงนาย เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมดูเศร้าจัง
ช่วงนี้รู้สึกนอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการอาหารไม่ย่อยอะ
ฮะ
ก็ช่วงนี้มีอะไรหลายอย่างเลย มีโควิด ห้างก็ปิด ไหนจะเศรษฐกิจ เหมือนจะวิปริต ไปหาจิตแพทย์ก็ไม่ได้ อยากรู้จังว่าสุขภาพจิตตัวเองเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้จะทำยังไง พวกนายมีวิธีอะป่าวอา
นี่เลย แอป Mental Health Check Up แอป Mental Health Check Up แอปประเมินสุขภาพจิตเบื้องต้นด้วยตนเอง เป็นแอปจากกรมสุขภาพจิต โดยเฉพาะประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาความเครียดสะสม และปัญหาชีวิตต่างๆ ในแอปจะมีแบบประเมินสุขภาพจิตเบื้องต้นให้เราได้ทำ เช่น ความเครียด ภาวะซึมเศร้า ภาวะหมดไฟในการทำงาน และอื่นๆอีกมากมาย เมื่อทำแบบประเมินเสร็จก็จะแสดงผลประเมินออกมาให้เราดู และมีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆให้กับเราอีกด้วย แต่ต้องย้ำอีกครั้งว่าแอปนี้เป็นเพียงแบบประเมินเบื้องต้นเท่านั้นนะ
สแกนเพื่อโหลดแอปได้เลยนะ
ว้า ลองดูดีกว่า โทรศัพท์ระเบิดไปแล้วอ้า แบบนี้ก็เข้าแอปไม่ได้แล้วอะดิ
นี่เลย เว็บไซต์สำหรับตรวจสุขภาพจิต เว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิต สามารถเข้าตามลิงก์นี้ได้เลยนะ ในเว็บไซต์มีแบบประเมินสุขภาพจิตมากมายให้เลือกใช้ ทั้งแบบประเมินความเครียด แบบประเมินซึมเศร้า และอื่นๆอีกเพียบเลย นอกจากนั้นนะ ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจต่างๆมากมาย ทั้งสถิติและงานวิจัยต่างๆ รวมถึงแนวทางปฏิบัติตนในช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยนะ
สแกนเพื่อทำแบบประเมินในเว็บไซต์ได้เลยนะ
ถ้าหากเรามีอาการสามารถเข้ารับการปรึกษากับนักจิตวิทยาได้อย่างไรหรอ
นายสามารถโทรไปที่สายด่วนสุขภาพจิต เบอร์ หนึ่งสามสองสาม ได้เลยนะ ที่นี่เขาให้บริการโดยนักจิตวิทยาในสังกัดของกรมสุขภาพจิต เพื่อให้คำปรึกษากับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เปิดบริการทุกวัน
เห็นนายกังวลแบบนี้ เรามีวิธีการดูแลสุขภาพจิตง่ายๆมาแนะนำ
อย่างแรกดูแลในตัวเองในช่วงนี้โดยการพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงยาเสพติดและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทำงานอดิเรกใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน
ในการรับข้อมูลข่าวสาร ควรอัปเดตข้อมูลเพียงวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น เพราะกระแสข่าวที่หลั่งไหลมาเร็วตลอดเวลา สามารถทำให้รู้สึกกังวลได้ง่าย ที่สำคัญ ไม่หลงเชื่อข่าวลือ และเลือกรับข้อมูลข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้เท่านั้น เช่น องค์การอนามัยโลก หรือกระทรวงสาธารณสุข
ปฏิบัติตามขั้นตอนเพื่อป้องกันตนเองและคนที่คุณรักอย่างเคร่งครัด เช่น ล้างมือบ่อยๆ ไม่เอามือแตะหน้า ไอจามปิดปาก อยู่บ้าน เว้นระยะห่างจากผู้อื่น สวมหน้ากากอนามัย รวมทั้งกักตัวเมื่อเจ็บป่วย เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นของตนเองในการป้องกันโรค